ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่เลยว่าเรตินอลทำให้ผิวบางไวต่อแดด ซึ่งมันตรงกันข้าม เรตินอลเนี่ยเป็นตัวช่วยสังเคราะห์คอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้ผิวหนาแน่นกระชับ ส่วนเรื่องไวต่อแดดเรตินอลจะเสื่อมฤทธิ์ลงก็จริงถึงให้ใช้แค่ตอนกลางคืน แต่ไม่ใช่ต้นเหตุของผิวไวต่อแดดผิวไหม้แดดอย่างที่หลายคนเข้าใจ ต่อให้ใช้หรือไม่ใช้เรตินอลถ้าไม่ทากันแดดหน้าก็แหกเหมือนกัน และที่บอกว่าให้เลี่ยงบริเวณรอบดวงตา เพราะเป็นบริเวณที่ผิวบางความจริงคือควรทาเลยล่ะ เพราะใต้ตาเป็นจุดที่เกิดริ้วรอยง่ายที่สุดแล้ว มือใหม่อยากเข้าวงการหน้าใสหน้าเด็กสามารถเริ่มจากตัวนี้ได้ เป็นเรตินอลเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นปริมาณเริ่มต้นที่ safe สำหรับมือใหม่ และสามารถหวังผลลัพธ์แก้ปัญหาผิวต่างๆ ได้ ซึ่งทาง Skintific เขาก็ encap มาแล้วเรียบร้อย คือเป็นการห่อหุ้มเรตินอลด้วยไขมัน เพื่อให้อ่อนโยนและลดโอกาสในการระคายเคือง และเขายังใส่ตัวปลอบประโลมผิวมาอีกแน่นๆ อย่าง Sensitive Ceramide Niacinamide เป็นตัวเสริมชั้นผิวให้อยู่ในภาวะสมดุล และทนทานต่อเรตินอลมากขึ้น ใส่อะดีโนซีนที่เสริมความยืดหยุ่นและเติมเต็มผิวที่มีริ้วรอย และ อี จี ที สาร antioxidant ที่เด่นในเรื่องความกระจ่างใส เมื่อใช้ต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือนปัญหาผิวที่ไม่เรียบเนียน ริ้วรอยสิวผิวหมองต่างๆ จะค่อยๆ ดีขึ้น กลายเป็นผิวที่เปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ดังนั้นมือใหม่ไม่ต้องกลัวเรื่องหน้าบางหน้าแหก มันอยู่ที่เราเลือกตัวที่เหมาะกับผิวและใช้อย่างถูกวิธี